ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ทะเลสาบอะคังเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ก็ทะเลสาบเป็นน้ำแข็งนะ บานาน่าโบ๊ท คือหลายคนสงสัยมากเลยบานาน่าโบ๊ทปกติก็จะเล่นบนทะเลใช่ไหมแล้วก็เทคนลงทะเล แล้วไอ้เล่นบนหิมะนี่คือยังไง ตกปลาวากาซากินะคะ นั่งรอจนเอาเท้าหนีบแพ้แล้วเนี่ย โอ้ยทำไมมันยากขนาดนี้ ถ้าสุดท้ายเราไม่ได้ปลาสักตัวเราจะไปซื้อกินค่ะ น่าจะเป็นทางออกที่ดีสุด ใครดูก็จะแบบว่าจำได้เลยใช่ไหมว่า เอ้ยมันคือฉากของตอนที่ 6 นะที่แบบว่าทั้งพระเอกนางเอกพระรองเนี่ยมา ทำงานที่คุชิโระ โอ้ นี่ finale สวัสดีค่ะ Daisuki Plus น้องสาวค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ซัปโปโรนะคะ เราก็ไม่คิดว่าหิมะมันจะตกต้อนรับเราขนาดนี้นะคะ คือตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่เมืองคุชิโระนะคะ ในจังหวัดฮอกไกโดเหมือนกันนี่แหละ แต่ว่าทีเนี้ยเราต้องไปขึ้นบัสคือใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงเนาะ ก็เรากำลังอยู่ระหว่างทางที่จะเดินไปที่ขึ้นรถบัส แต่ปรากฏแบบว่ามันก็ตกหนักมากเลยต้องหยุดระหว่างทางนะคะ แต่ว่าเราจะขึ้นตอน 8 โมงเนาะ มันก็ยังพอมีเวลาที่เราจะค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบไป หลักๆ คือไปเยี่ยมญาตินั่นแหละ เยี่ยมเพื่อนๆ แล้วก็คนในหมู่บ้านอาคังของเรานะคะ เมื่อ 2 ปีที่แล้วเนี่ยเราได้เคยไปทำงานอาสาสมัครอยู่ประมาณ 3 เดือน ไม่ได้กลับไปเยี่ยมเขาเลยช่วงนี้อาคังเขามีทะเลสาบที่เป็นน้ำแข็งอยู่ เราก็เลยอยากจะไปเล่นกิจกรรมที่แบบมันอยู่บนน้ำแข็ง ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนรถบัสแล้วนะคะกำลังจะเดินทางไปที่เมืองคุชิโระ <laughs> ที่นั่งเราตอนแรกจองไว้ที่แบบ4เบอร์4แต่ว่าเขาบอกว่าพวกเราตัวใหญ่นะของเยอะ <laughs> แล้วก็โดนละเหตุมาอยู่ท้ายรถเลย 5 ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวจะหลับให้เต็มอิ่มแล้วก็ไปถึง คุชิโระเมื่อไหร่เราจะถ่ายอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ ถึงคุชิโร่แล้วค่ะ ตอนนี้นั่งอยู่บนรถเพื่อนนะคะ มีเพื่อนมารับ ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักนะคะ ก็เป็นที่พักของคุณป้าที่เราเคยมาอยู่กับเขา 3 เดือนเมื่อ 2 ปีที่แล้ว ที่โทโฮกังค่ะ แต่ว่าช่วงนี้คือมีพวกเด็กๆมา เขาเรียกว่าอะไรอะมาแคมป์เหรอ แคมป์สกี วันนี้เราก็อาจจะแบบว่ากินข้าวพร้อมเด็กๆ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงห้องพักเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นห้อง คล้ายเดิมกับที่เคยมาพักเมื่อปี2ปีที่แล้ว ปกติเนี่ยก็จะ ลงไปแช่ออนเซ็นข้างล่างแหละ แต่ว่าเนื่องจากวันนี้มีนักเรียนมาเยอะมากนะคะ เราก็ไม่อยากจะแบบว่าไปเจอกับน้องๆทุกคนเท่าไหร่ เราก็เลยคิดว่าเราจะอาบในห้องเราเนี่ยแหละค่ะ <laughs> เอาไว้เดี๋ยวไปแช่ออนเซ็นพรุ่งนี้แทนในอีกโรงแรมหนึ่งเนาะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ทะเลสาบอะคังเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ก็ทะเลสาบเป็นน้ำแข็งนะ บรรยากาศนี่ต่างจากตอนที่เราเคยมาเมื่อตอนนั้นมาคือช่วง ฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ใกล้ๆเข้าสู่หน้าหนาว มันก็เลยยังแบบไม่เป็นน้ำแข็งอย่างนี้นะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นน้ำแข็งแล้ว แต่มันจะแบบว่ามีบางส่วนที่ยังคงเป็นน้ำอยู่ ก็จะเห็นว่า บางจุดเนี่ยมันก็จะมีเป็ดว่ายน้ำอยู่ด้วย <laughs> ส่วนไอ้ตรงที่มันแข็งจริงๆเนี่ย คนก็สามารถเดินลงไปได้ แล้วก็ รถก็สามารถขึ้นไปจอดได้ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทำกิจกรรมบนนี้กัน แต่ว่าคืนนี้เนี่ยเขาจะมีจุดพลุ ตรงกลางนี้เลย เราก็สามารถยืนดูอยู่ริมทะเลสาบได้ คือพลุเนี่ยเขาจะจัด ตอนช่วงประมาณกลางๆกุมภาถึงกลางๆมีนานะคะ เราเนี่ยก็มาช่วงกลางมีนาพอดีเป๊ะเลย ตอนนี้เดี๋ยวจะพยายามเดินไป จะไปยืนบนทะเลสาบให้ได้ หาทางเข้าอยู่ว่าเข้าทางไหนนะ ตรงนั้นนะคะก็จะเป็นโรงแรมที่พรุ่งนี้เราจะมาพักกัน เป็นโรงแรมสุดหรูนั่นเอง ส่วนอันนี้ก็เป็นภูเขาโออากัง แต่ก่อนเนี่ยตอนนี้คือเป็นท่าเรือให้ล่องเรือชมทะเลสาบได้ แต่ตอนนี้มันก็ล่องไม่ได้เนาะอ๋อแล้วก็ถ้าเกิดพูดถึงอาคังนะคะ ก็เป็น location สำหรับถ่ายละครเรื่องหนึ่งด้วย เป็นละครที่เพิ่งฉายไปในซีซั่นฤดูหนาวที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะจบแล้วแหละ คือเรื่อง Eye Love You นะคะ ที่นำแสดงโดยนิไกโดฟูมิ แล้วก็แชจงฮยอบ เป็นดาราเกาหลี ก็มาถ่ายอาคังอยู่ตอน EP ที่ 6 ซึ่งตอนแรกเราก็คาดหวังมากเลยว่า มันจะต้องถ่ายอาคังแบบเยอะมากเลย เราจะไปตามรอย ปรากฏพอดูจริงๆ ก็มันมีฉากที่สนามบินคุชิโร่นานอยู่พอสมควรนะ แล้วก็มีฉากในอาคังเนี่ยอยู่นิดเดียวเท่านั้นอะซึ่งเป็นหน้าร้านขายของที่ในโซนที่เป็นแบบไอนุโกตันเนาะ เป็นหมู่บ้านไอนุ เดี๋ยวจะพาไปดูคุณพี่เอกเดินนำไปนู่นละค่ะ เราก็ลงตามเขาไปค่ะ ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปน่าจะเป็นทะเลสาบแล้วแหละ
หรือต้องเป็นที่เขาปักธงไว้
อันนี้คือโรงแรมต่างๆที่มันอยู่ริมทะเลสาบนะ กว้างใหญ่มาก ดูสิเขาสามารถจอดรถได้บนทะเลสาบอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแข็งนี่คือกี่เซนนะคะ ก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากเจอหิมะอยากเล่นหิมะ คือที่นี่จริงๆมันก็มีนะ มีพวกลานสกีอะไรอย่างงี้ด้วย แต่ว่าถ้าเกิดใครแบบไม่อยากเล่นสกีแบบรุนแรงอะไรขนาดนั้นเล่นไม่เป็น ก็อยากจะทำกิจกรรมบนลานน้ำแข็งอย่างเงี้ย ก็สามารถมาที่นี่ได้เหมือนกัน ตรงนี้จะเป็นเต็นท์ต่างๆ ที่เขาแบบวางอุปกรณ์หรือว่ามี ตู้กดน้ำอะไรอย่างงี้เนาะ คืนนี้นะคะ 2 ทุ่มเราก็จะมาดูพลุว่าเขาจะจุดตรงไหนยังไง แล้วก็ในเวลา 5 นาทีเนี่ยเขาจะจุดกี่ปุ้งกัน เป็นไงบ้างคะพี่เอก
ไม่รู้สึกอะไรแล้วหนาว
<laughs> อันนี้คือถ้าใครจะมานี่ต้องเตรียมรองเท้าให้มันดีหน่อยนะ
ต้องวิ่ง ลื่น
เออมันลื่นนิดนึง แต่ว่า
โดยเฉพาะถ้าเกิดใครหน้าตาดีระวังหล่อลื่นนะครับทุกคน โจ้ย
ก็เดี๋ยวจะเดินกลับแล้วนะคะบายรอดูพลุกันค่ะ โอ้ นี่ ฟินาเล่ สวยงาม และนี่ก็คืออาหารเย็นของที่โทโฮกังนะคะ ยังเยอะเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง มันก็จะ มีทุกอย่าง <laughs> ที่ทุกอย่างคือเป็นเมนหลักหรือเปล่า <laughs> มันเยอะอย่างนี้ ข้าวกับซุปนี่คือเติมได้ไม่อั้นนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นที่ขายตั๋วทำกิจกรรมต่างๆนะคะ กิจกรรมเขาก็มีเยอะแยะมากมายเลย ขี่ snowmobile อันนี้นะ มันจะมีเป็นแบบว่า 2,000 เมตรคอร์ส ราคา 1 คน 1,650 2 คนเท่านี้ ถ้าเกิด 4,000 เมตรเนี่ยก็ราคานี้ตามนี้ไปนะ ไป 行ってきます。
いってらっしゃい。
<laughs> どうやってどうやってですか？
はい、こっちブレーキです。こっちがアクセル。うん。ゆっくりゆっくりでお願いします。次は紫の旗の間になります。
うん。
ぐるっと回って、そっちの紫の旗で終わり。はい。ゆっくりゆっくり。
บานาน่าโบ๊ท คือหลายคนสงสัยมากเลยบานาน่าโบ๊ทปกติก็จะเล่นบนทะเลใช่ไหมแล้วก็เทคนลงทะเล แล้วไอ้เล่นบนหิมะนี่คือยังไง <laughs> ก็คงไม่เทหรอกคงแบบว่าให้รถเขาลากไปแล้วเราก็แบบว่าตักลมไปเนาะคู่ใหญ่แค่550เอง ไม่แพงนะ ก็อันนี้ที่เราสนใจที่สุดเลยก็คือ ตกปลาวากาซากินะคะ เป็นปลาที่สามารถจับได้ที่ทะเลสาบอะคังเนาะก็1คน1เซตเนี่ยได้ 1,650 เขาน่าจะเจาะน้ำแข็งเจาะรูไว้ให้เราแล้ว เราไม่ต้องถึงขั้นเจาะ เราก็แค่หย่อนเบ็ดลงไป แล้วก็ตกแข่งกันนะคะ แล้วก็จากนั้นเอามาทำเป็น เทมปุระกินได้ด้วย อะไรดีอ่ะ 5 อันต่างกันยังไง ต่างกันที่มีห่วง4อัน5อัน
อันนี้สีแดงเกี่ยวไหม
อันนี้เป็น4อันนะ
อ้าวแล้วมันต่างกันเหรอ
นี่ไงเราจะใส่เหยื่อได้แค่4อัน5อัน
これね、虫あるやん。虫おるやん。
อี
その虫をここにくっつけるんよ、ここ。
なるほど
そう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 。
ขาวไปหมดเลยอะ <laughs> เราได้เต็นท์ของเราแล้วนะคะ เต็นท์เบอร์7คนเขาแนะนำมาว่าให้มาลึกๆ เพราะว่าจะมีปลาอยู่เยอะ
動き
เฮ้ย
生きてるよ。
生きてる
อ๋อยังมีชีวิตอยู่เลย
ね、そう。
จะรอดไหม คิดว่าจะตกได้ไหม
จริงตอนเด็กๆตกเก่งนะแต่ว่าสงสารมันก็เลยเลิกตกไป
หรอ อ๋อ นี่คือตกเป็นครั้งแรกในชีวิต
で、これが針がね、全部で、これは4つだね。4つついてるから、
อืม
これの先っぽにその虫を
うん。どうやって
ブスって刺して。で、ちょっとこうやって。で、針の先を出してあげる、こうやって。
えい。あら。
これがリリースされるから。
おー。
で、これロックすると止まる。
なるほど。
最初一番下まで下ろしちゃって、
うん。
これが止まるまでもう、
あ、これが、なんかどんどん伸ばしてる。
今、そう。今まだそこについてない。今これで。そしたら一回今の、これロックして、
うん。
で、ちょっと巻きます。
อืม
ピント張るかどうかぐらい。
รอมานานแล้วค่ะ ตกปลา ไม่มีปลามาสักตัวเลย
若さ。
ตกปลาวากาซากินะคะ นั่งรอจนเอาเท้าหนีบแพ้แล้วเนี่ย <laughs> มันไม่เห็นจะขยับเลยอะこれ30分1時間くらい
あ、やりたいだけ。It's like one day.
待ってないと。
一日で1600円でやりたい放題。
うん。本当に
だから、as long as you want.
すごい。
だから一日いる人は本当に朝8時から来て、
うん。
夕方日が沈むまで
なるほど。
やって。あ、ね、そうそう、中の一日。
ここ一泊してもいい？
เงียบค่ะ
これはいるやろ、この重さ。
いる
え
เราต้องได้ จนตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปลาเลยนะคะสักตัวหนึ่ง <laughs> ทุกคนแยกย้ายเข้ามุมตัวเองไปแล้วค่ะ มีเพื่อนได้ปลาไปแค่ตัวเดียวนะคะ สงสัยต้อง1ตัวแบ่งกัน4คน <laughs> โอ้ยทำไมมันยากขนาดนี้ ถ้าสุดท้ายเราไม่ได้ปลาสักตัวเราจะไปซื้อกินค่ะ น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด สู้เขา สู้เขา เพื่อนได้แล้วว่า นี่ ต้องเปลี่ยนหนอนเนาะ ไปพี่เอกเรามาเปลี่ยนหนอนกัน เราต้องสู้นะคะ เราต้องเปลี่ยนหนอนกันค่ะ หนอนใหม่ หนอนสดๆ นี่ในที่สุดก็ได้แล้วเย้
ตัวใหญ่มาก อิ่มแน่
สุโกยโอนากะอิปไปโซเย้ เล็กกระติ๋วเนี่ยนะคะ
อิ่มแน่
魚触れる？
うん。
ここの針のとここうやって持って、今ここにこう引っかかってるから、これをピッて取ってあげる。
やったー。一匹。
いいね。
เมื่อกี้ก็คือเราตกได้แค่5ตัวใช่ไหม <laughs> คนละ2-3ตัว ไม่คนละ1ถึง3ตัว
อ่า
ก็เลยแบบว่าสั่งเพิ่มอีกจานหนึ่ง
อ่า
700เยน
โอเค ไม่งั้นเขาจะทอดแค่5ตัวมาให้
ใช่
และนี่ก็คือปลาวากาซากินะคะ ที่สุดท้ายเราก็สั่งมา อร่อยมากเลย
ตอนนี้นะคะเราก็มาเช็คอินกับโรงแรมใหม่แล้ว ชื่อฮานายุกะ ก็หรูหรานะคะ เป็นเครือของซูรุกะอีกโรงแรมหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ที่เรามาเดินอยู่ข้างนอกเนี่ยก็คือ เดินไปแช่ออนเซ็นที่ซูรุกะ อันใหญ่อันหรูหรา สามารถเข้าได้ฟรีเลยนะ แล้วก็ข้างหลังของเราตรงนี้ทั้งหมด ถ้าเกิดใครดูเรื่อง Eye Love You นะคะ ก็จะคุ้นๆกันแล้วว่าเฮ้ยร้านแถวนี้อยู่ในฉากของตอนที่ 6 นี่เอง
あっちに有名な海鮮丼の店があるみたいなんだけど。
美味しそう。
あっちのスープカレーも人気みたいです。
私、あ、
นี่ ใครรู้บ้างว่าร้านไหน <laughs> ถามคำถามเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าร้านไหน แต่คิดว่า น่าจะร้านนี้มั้ง
ร้านที่มีหมีอยู่หน้าร้าน
นะ ร้านที่มีหมีอยู่หน้าร้าน นะ คิดว่าใช่ จริงๆอยากจะพาไปไอ้ร้านที่มันเป็นราเมงด้วย แต่ว่าร้านมันปิด <laughs> ก็เลยทำอะไรไม่ได้ ไหนก็พามาดูบรรยากาศ ตรงนี้มันก็จะเป็นร้านพวกขายของของชาวไอนุที่เขาแบบทำแกะสลักไม้ต่างๆเนาะถ้าเกิดใครชอบงานแกะสลักก็สามารถมาดูมาชมได้นะคะที่นี่ก็เป็นโรงแรมชื่อฮานายูกะนะคะ
大好き。
อยู่ในอาคังนั่นแหละ ก็วิวก็จะเป็นวิวทะเลสาบที่เป็นน้ำแข็งเนาะถ้าเกิดเป็นช่วงฤดูร้อนฤดูใบไม้ผลิใบไม้ร่วงต่างๆ ก็สามารถเห็นเป็นน้ำทะเลสาบได้เลยนะ ก็ดีมากๆเลยโรงแรมโอเคนะ คืนละประมาณ แล้วแต่ season นะอันนี้คือเราจองมาน่าจะประมาณ 8,000 กว่าเยน ก็จองตรงกับทางโรงแรมไปเลย เพราะว่าช่วงนี้กลัวมิจฉาชีพนะคะ <laughs> ขนาดใน Agoda ยังโดนกันก็เลยแบบว่าจองตรงกับโรงแรมเขา เดี๋ยวเราจะมาลองกินสิ่งนี้กันนะคะ เป็นรูปนกชิมาเอนากะ เป็นนกที่อยู่ในฮอกไกโดหาได้ที่ฮอกไกโดเท่านั้น น่ารักมากเลยตัวจริงอาจจะขึ้นภาพมานะคะ ก็ชอบเจ้านกตัวนี้มาก ก็เลยไปเจอเหมือนเป็นขนมอะไรสักอย่างเหมือนคล้ายๆพุดดิ้งหรือเปล่านะ น่าจะเป็นนม ก็เลยซื้อมา เพราะว่าไอ้พลาสติกอันเนี้ยมันเป็นรูปนก <laughs> เราก็สามารถล้างแล้วก็เก็บกลับไทยได้ อันนี้ราคา 660 เยนกว่าๆ เนื่องจากนะคะ เราหาช้อนที่เขาให้มาไม่เจอ เราก็เลยต้องใช้ตะเกียบแทน ดีที่ในโรงแรมเขามีตะเกียบให้ นี่แกะได้แล้วไง <laughs> มันเหมือนมูสเลยอะ <laughs> ข้างในเป็นแยมสตรอเบอรี่ อย่าพูดว่าเลือดนกสิ มันน่ากลัวมากเลย อร่อย มันคือแยมสตรอเบอรี่ที่ใส่เหมือนเป็นวิปครีมโฟมๆที่ไม่ได้เบาอ่ะ แบบอัดแน่น แต่มันกินด้วยตะเกียบเนี่ย ความรู้สึกมันก็ต่างกันนิดนึงนะ
大好き。
ถ้าพูดถึงคุชิโร่แล้วนะคะ นอกจากทะเลสาบอะคังแล้ว เราก็ต้องมาชมนกกระเรียนมงกุฎแดงในธรรมชาติด้วย ซึ่งก็จะมีหลายที่ให้ชมกันนะคะ แต่ว่าเรามาที่อาคัง International Crane Center เพราะว่าเป็นทางผ่านระหว่างทะเลสาบอะคังกับในเมืองพอดีเลย ในวันที่เรามาเนี่ยก็เป็นช่วง 10 โมงแล้ว นกก็เลยกินอิ่มไปเยอะแล้ว ก็เลยเหลือให้ดูแค่ไม่กี่ตัวเองนะคะ ถ้าใครอยากจะมาก็มาตั้งแต่เช้าเลย แล้วก็เตรียมเลนส์ไว้ถ่ายนกด้วยนะ
大好き。
และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสนามบินคุชิโร่นะคะ เรากำลังจะเดินทางกลับไปที่โตเกียวแล้วเดี๋ยวจะไปเจอคุณพี่สาวที่นั่น เย้ ได้เจอนางสักทีนะคะ เรามาล่วงหน้าก่อนตั้งสัปดาห์หนึ่ง ก็ในสนามบินคุชิโร่เนี่ย นอกจากที่จะเป็นแค่สนามบินธรรมดาแล้วนะในที่สุดคุชิโร่ของเราก็เป็นสถานที่อีกที่หนึ่งให้เรามาตามรอยละครนะคะ เรื่อง I Love You นั่นเองอ่ะก็ที่อาคังเราก็ถ่ายไปแล้วด้วยเนาะนิดนึงแต่ว่าหนาวมากเลยคืออาจจะถ่ายได้ไม่ดีอะไรมากนะ แต่ว่าที่คุชิโร่นี่เป็นฉากที่ค่อนข้างถ่ายนานเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นฉากเปิดเลยว่าเขามาถึงคุชิโร่แล้วจ้า โดยที่นี่เลยค่ะแทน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 ใครดูก็จะแบบว่าจำได้เลยใช่ไหมว่าเอ้ยมันคือฉากของตอนที่ 6 นะที่แบบว่าทั้งพระเอกนางเอกพระรองเนี่ยมาทำงานที่คุชิโร่
地獄っていうか、何これ。
นี่แล้วก็นางเอกของเราก็จะไปยืนตรงนี้ใช่ไหมส่วนพระเอกก็จะยืนตรงนี้ เราไปยืนบ้าง
อ่อนตอกเกกิมจิจิเก
ほら、早く並んで。はいはい。はい、オッケー、この辺ね。よし、行くよ。
สัญลักษณ์ของคุชิโร่ก็คือนกกระเรียนมงกุฎแดงเนาะก็อันเนี้ยไม่ใช่ตัวขนาดเท่าตัวจริงนะ <laughs> มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้เว้ย ที่เราไปดูเมื่อวานไงยังจำได้ใช่ไหมที่เราถ่ายคลิปกันไปแต่ตัวจริงมันก็น่าจะสูงประมาณถ้าเกิดตัวที่ใหญ่ที่สุดก็สูงประมาณเท่าฉันนี่แหละ แต่ตัวที่เราเห็นเมื่อวานน่าจะประมาณนี้เองเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกอันนึงนะคะ ที่แบบว่าเป็นสัญลักษณ์ว่าเรา มาถึงจุดถ่ายทำละครแล้วนะคะนี่
อะไรอ่ะต้องอลังการมากแน่ๆเลยไหนอลังการแน่ๆ
นี่ค่ะ
แค่เนี้ย
เห็นไหม ไม่แค่นี้สิ นี่เขามากันจริงๆนะก็ TBS ก็ฝากติดโปสเตอร์ด้วย นะก็อย่าลืมไปดูนะคะดูได้ใน Netflix สำหรับวันนี้ก็จบคลิปเที่ยวคุชิโระโดยเฉพาะในอาคังแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในโตเกียว รอดูกันว่าเราจะไปตามรอยละครที่ไหนอีก <laughs> เรายังไม่จบแค่นี้แน่นอนค่ะเพราะว่าทริปนี้คุณพี่สาวลงทุนบินมาด้วยนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
กวากแควกแควกกวากแควกแควก
大好き。